สวัสดีครับท่าน อันนี้ก็เป็น Mercedes-Benz W202 c220 คันนี้เป็นตัว Elegant นะครับผม แล้วก็ น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะ เอกสารครบพร้อมโอนภาษี 69 ราคาถูกๆกันไปเลยครับ 75,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รับประกันว่าเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นช่วงล่างคันนี้ขับโคตรนิ่ม ขับนุ่มเลยอะนุ่มมากอะแบบ แม่งเบนซ์เลยคันนี้ เดิมๆนะผม ดูเลย นี่ อันนี้คือมันเปิด ที่ต้องไปทำหน่อยก็คือช็อคอัพฝากระโปรงมันไม่อยู่ มันเลยต้องเปิดสุดแบบนี้นะครับผม ถ้าเปิดปกติถ้ามันอยู่เนี่ยเปิดแค่ครึ่งเดียวมันก็อยู่ ก็ตาม การใช้งานครับผมก็ไป ดำเนินการต่อกันเอานะครับผม จอดในร่มนะคันนี้นี่ดูดิ โอเค ก็ผมเปิดฝากระโปรงแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลยแล้วกันอันดับแรก เดี๋ยวหากุญแจแป๊บนะครับ อ๋อกุญแจผมเสียบคาไปอยู่ นี่ครับผม เนี่ย บิด on สตาร์ทเลย สตาร์ทติดเลยทันที คุณดูเลย ไม่มีไฟอะไรต่างๆที่ผิดปกติโชว์ ครับผม เครื่องเงียบ เครื่องนิ่ม นี่สตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ย ครับผมรับประกันว่าเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นแล้วก็ เอกสารพร้อมโอน แล้วก็คือคันนี้ขับนิ่มจริงเบรกเบิกมันนิ่มหมดอะขับดีมาก นะผมที่ ใครชอบรถที่แบบว่าน้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะไม่ผิดหวัง กุญแจได้เป็นกุญแจแบบเดิมระบบเดิมยังใช้ดูฉันใช้ได้อยู่เป็นแบบระบบอินฟราเรด เนี่ยป่ะกดปุ๊บเนี่ยถ้ามีสีแดงขึ้น ก็คือล็อกรถเรียบร้อยเซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมด นะครับ กดอีกทีก็เห็นแบบสีเขียวก็ปลดล็อก ใช้งานได้หมดนะผมรถคันนี้ไม่มีชนหนักมีสีไม่สวยหนึ่งจุดถ่ายให้ดู ดูแล้วทุกท่านนี่สอนอะไรต่างๆอยู่ครบของรถเบนซ์มันต้องมีสอน เดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมกัน ก็นี่ครับผมรถในบ้านรถบ้าน หล่อๆเลยจอดในร่ม ตัวจริงนี่สวยกว่าในคลิปอีกนะเนี่ยแต่ว่าแดดมันมาพอดีก็เลย <laughs> โดนแดดบางส่วนนะครับผมอันนี้เป็นล้อกระทะนะเป็นล้อกระทะของเบนซ์แล้วก็แปะ ฝาครอบซึ่งคลาสสิกมากนะ ผมว่ามันหายากนะล้อกระทะเบนซ์แล้วก็ยางปี 23นะครับผมยางยังหนาดอกยังหนาเลย คือคันนี้ขับนิ่มเอาไปใช้แบบใช้ได้เลยขับนิ่มจริง สีสันสวยเงางามทั้งคันยกเว้นจุดเดียวก็คือประตูฝั่งคนขับคนนั่งนี่ครับผมสีมันแตกเห็นปะ สีมันแตก <coughs> เจ้าของเดิมเขาน่าจะโดนมอไซค์เฉี่ยวมาแล้วทำสีไม่ดีแต่ไม่มีชนหนักรับประกันเพราะว่า ศรยังอยู่ครบครับนี่ เห็นปะศรอยู่ครบ เห็นปะ โอเคภายในดูดิสวยงามครับผม สวยงามทุกจุดเบาะไฟฟ้าปรับ คู่หน้าใช้งานได้หมด คุณดูสภาพเบาะดิ กลิ่นเบนซ์ยังอยู่คันนี้โอเค เปลี่ยนประตูแน่นๆ ข้างหลังก็จะมีตรงนี้ที่พลาสติกมันตรงนี้มันแตกไปมันแตกทุกคันแต่โครงสร้างยังดีอยู่เดิมๆบางๆ C220 เป็นตัว Elegant นะครับผมสามารถกดรีโมทด้านหลังได้ด้วยนี่ เห็นไหมใช้งานได้หมดดูดิ นี่ไม่มีชนหนักนะวันนี้ เอกสารพร้อมโอน <coughs> ให้ดูนี่ครับ นี่ ครบนะครับผมเดิมๆแบตเตอรี่ตรงนี้ยางอะไหล่อยู่ครบเดิมๆโอเค เครื่องดูแล้วทุกอย่างดูแล้วก็ให้ดูภาพรวมแล้วกัน 75,000 ทุกท่าน ส่งได้ทั่วประเทศ หล่อๆสวยๆคันนี้ เอาไปเติมน้ำมันใช้งานได้เลยเพราะว่ารถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะ ถ้าวิ่งทางไกลประหยัดนะในเมืองอาจจะกินหน่อยแต่ถ้า รถติดๆอาจจะกินหน่อยแต่ทางไกลนี่ประหยัดทะเบียนหมดเดิมด้วย เดิมคลาสสิกหมดอ่ะก็มีแค่สีตรงประตูแค่นั้นทุกท่าน มาดูแล้วจะชอบไม่ผิดหวังคันนี้เพราะเครื่องเกียร์มันดีจริงๆช่วงล่างขับนุ่มเลย ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัว Elegant นะครับผมใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ 75,000 นะผมมาดูรถจริงได้ที่จังหวัดปทุม หรือถ้าใครอยากให้ไปส่งก็ส่งได้ทั่วประเทศค่าส่งก็คิดตามจริง คันนี้รับประกันว่าพร้อมใช้นะครับผม อาจจะไปเก็บความสวยงามเล็กๆน้อยๆประตูบานเดียวที่เหลือสวยเงางามทุกจุด ฟิล์มติดมาใหม่ เนี่ยดูดิแบบแนวแบบ หรูๆเลยไม่มืดเกินนะครับผม โอเคใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ